ภาคที่ 5 หน้าที่ 7 สาวิเศษณะของเทวทีตา เทวทีตาสยกตาในอัญญาสิ อัญญาสิอายบทกตุวาจก ทวาทัสสะหัตถังก็ดี เอกังก็ดี วิเศษณะของทิพวัฏถัง ทิพวัฏถังอวุตกมะในนิวาเสตวา นิวาเสตวาปุพพกาลกิริยาในปารุปิตวา เอกังวิเศษณะของทิพวัฏถัง ทิพวัฏถังอวุตกมะในปารุปิตวา ปารุปิตวาปุพพกาลกิริยาในทิตา อัจฉราสสะปริวุตา วิเศษณะของเทวทีตา ปุพพกัมมังอวุตกมะในปกาสนถัง ปกาสนถังสัมปทานะในทิตา สุวรรณ ราชภริเตนะก็ดี โอลัมพันเตนะก็ดี วิเศษณะของสุวรรณสารเกนะ สุวรรณสารเกนะกรณะในปฏิมันดิเต ปฏิมันดิเต วิเศษณะของวิมานทวาเร วิมานทวาเรสมีปาธาระในทิตา ทิตาวิเศษณะของเทวทีตา อัตโนสามีสัมมันทะในสัมปติง สัมปติงอวุตกมะในโอโลเกตวา โอโลเกตวาปุพพกาลกิริยาในอุปทาเรนตี อายังวิเศษณะของสัมปติ สัมปติวุตกมะในลัทธา ลัทธากิตบทกัมมวาจก กิงอวุตกมะในกตวา นุสัพปุชณถะ โขสัพวัจนาลังการะ เม อนะปิจกตาในลัทธา กตวาปุพพกาลกิริยาในลัทธา อิติสัพอาการะในอุปทาเรนตี ทิเพนะวิเศษณะของจักขุนา จักขุนากรณในอุปทาเรนตี อุปทาเรนตีอภันตรกิริยาของเทวทีตา อายังวิเศษณะของสัมปติ สัมปติวุตกมะในลัทธา ลัทธากิตบทกัมมวาจก อายสะ วิเศษณะของมหากัสสปะเถระสะ เมอนะปิจกตาในลัทธา มหากัสสปะเถระสะสัมปทานะในทินนะขีด ทินนะราชนิสันเทนะ กรณะในลัทธา อิริสัพอาการะในอัญญาสิ สาวิเสนะของเทวทีตา เทวทีตาเหตุกตาในอุปัฏฐาเปสิ อุปัฏฐาเปสิอายบทเหตุกตุวาจกปมัชชิตุง ตุมัฏฐกตาในวัตติ วัตติอายบทกตุวาจก เอวังสัพกิริยาวิเสนะในละพิตวา ปริตเกนะวิเสนะของกัมเมนะ กัมเมนะเหตุในละพิตวา เอวรูปังวิสนะของสัมปติง สัมปติงอวุตกมะในละพิตวา ละพิตวาปุพพกาลกิริยาในปมัชชิตุง นาสัพปฏิเสธนถะ อิธานิกาลสตมีในวัตติ มยาอนะปิฎกตาในปมัชชิตุง อหัง สยกตาในกริสามิกริสามิอายบทกตุวาจก อายสะ สัมปทานะในกัตวา วัตตะปฏิวัตังอวุตกรรมะในกัตวา กัตวาปุพพกาลกิริยาในกริสามิ อิมังวิสนะของสัมปติง สัมปติงอวุตกรรมะในกริสามิ ถาวรัง วิกติกัมมะในกริสามิ อิริสัพอาการะในจินเตตวา จินเตตวาปุพพกาลกิริยาในคันตวา วาสัพอวทารณะเข้ากับปาโต ปาโตกาลสตมีในคันตวา กนกะมยังวิสนะของสัมมัชชนิง กัจจวระฉัดดะนิกัง วิสนะของปัจฉิง สัมมัชชนิงก็ดีปัจฉิงก็ดีอวุตกรรมะในอาทายะ เอวสัพอวทารณะเข้ากับจะ จะสองสัพปทะสมุจจยถะเข้ากับกนกะมยังสัมมัชชนิงและ กัจจวระฉัดดะนิกังปัจฉิง อาทายะสมานกาลกิริยาในคันตวา คันตวาปุพพกาลกิริยาในสัมมัชชิตวา เถระสะสามีสัมมันทะในปริเวนัง ปริเวนังอวุตกรรมะในสัมมัชชิตวาสัมมัชชิตวาปุพพกาลกิริยาในอุปถาเปสิ ปานิยังก็ดีปริโภชนิยังก็ดีการิตกรรมะในอุปถาเปสิ เถโรเสกตาในสัลลักเขสิ สัลลักเขสิอายบทกตุวาจก ตังวิเสนะของวัตตังวัตตังอวุตกรรมะในทิสวาทิสวาปุพพกาลกิริยาในสัลลักเขสิ วัตตังเสกตาในภวิสติภวิสติอายบทกตุวาจก กินจิวิเสนะของทหะเรนะและสัมมเนเรนะ ทาเรนะและสัมมเนเรนะอนะพิจกตาในกะตัง วาสองศัพท์ปทวิกปทะเข้ากับ ทาเรนะและสัมมเนเรนะ กตังวิกติกตาในภวิสติอิริศัพท์อาการะในสัลลักเขสิ สาวิเสนะของเทวทีตาเทวทีตาเสกตาในอากาสิอากาสิอาคิบท กัตตุวาจกปีสาอเปกถะเข้ากับทุติยทิวเส ทุติยทิวเสกาละสตมีในอากาสิ ตถาศัพท์กิริยาวิเสนะในอากาสิ ปีสัพอเปกถะเข้ากับเถโรเถโรสิกตาในสัลลักเขสิสัลลักเขสิอาคิบทกัตตุวาจกเอวศัพท์อวทรณะเข้ากับตถาตถาศัพท์กิริยาวิเสนะในสัลลักเขสิปณศัพท์วิเศษโชตกะ เถโรสิกตาในปุจฉิ ปุจฉิอาคิบท กัตตุวาจก ตตยทิวเส กาละสตมีในปุจฉิ ตัสสาวิสนะของเทว ทีตุยา เทว ทีตุยาสามีสมันทะใน สัมมัชชนีสัทธัง สัมมัชชนีสัทธังอวุตกมะในสุตวา ตาลัช ฉิเทหิตตยาวิสนะในปวิถัง ปวิถังวิสนะของสรีโลภาสัง สรีโลภาสังอวุตกมะในทิสวา สุตวาก็ดีทิสวาก็ดีปุพพกาลกริยาใน วิวริตวา จะสองศัพท์ปทสมุจจยถะเข้ากับ ตัสสาเทวทีตุยา สัมมัชชนีสัทธังสุตวาและ ตาลัชฉิเทหิปวิถังสริโลภาสังทิสวา ทวารังอวุตกมะในวิวริตวา วิวริตวาปุพพกาลกิริยาในปุจฉิ เอโสวิสนะของโก โกเสกตาในสัมมัชชติ สัมมัชชติอาคิบท กัตตุวาจก อิริศัพท์อาการะในปุจฉิ เทวทีตาเสกตาในอาหะ อาหะอาหิบท กัตตุวาจก พันเต อลปนะอหัง เสกตาในอัมหิอัมหิอาหิบทกัตตุวาจก ตุมหากัง สามีสมันทะในอุปถายิกา อุปถายิกาวิเศษของราชเทวทีตา ราชเทวทีตาวิกติกตาในอัมหิ อิดิศัพท์อาการะในอาหะ เถโร สีกตาในอาหะ อาหะอายุบทกัตตุวาจก นามศัพท์สัญญาโชตกะเข้ากับอุปถายิกา อุปถายิกาสีกตาในนัตถิ นัตถิอายุบทกัตตุวาจกนนุศัพท์ปุจฉนถะ ไมหัง สามีสัมมันทะในอุปถายิกา เอวังนามิกา วิเศษณะของอุปถายิกา อิติศัพท์อาการะในอาหะ เทวทีตาสีกตาในอาหะ อาหะอายุบทกัตตุวาจก พันตีอลปนะ อหังสีกตาในอัมหิ อัมหิอายุบทกัตตุวาจก สาลิเขตัง อวุตกรรมะในลักขมานา รักขมานาอภันตรกิริยาของอหัง ลาเช อวุตกรรมะในทัตวา ทัตวาปุพพกาลกิริยาในนิวัตตันตี ปัสสนะจิตตา วิเศษณะของอหัง นิวัตตันตีอภันตรกิริยาของอหัง สัพเปนะ อนะพิจกตาในดัตถา ดัตถาวิเศษณะของอหัง กาลังอวุตกรรมะในกัตวา กัตวาปุพพกาลกิริยาในอุปปันนา ตาวติงสะเทวโลเก วิสยาธาระในอุปปันนา อุปปันนาวิกติกตาในอัมหิ พันตีอลปนะ อหัง สีกตาในอัมหิ อัมหิอายุบทกัตตุวาจก อายังวิสนะของสัมปติ สัมปติวุตกรรมะในลัทธา ลัทธากิตบทกรรมวาจกมยาอานะพิจกตาในลัทธา อายัง อวุตกรรมะในนิสสายะ นิสสายะเหตุในลัทธา อหังสีกตาในกริสามิ กริสามิอายุบทกัตตุวาจก ปีศัพท์อเปกถะเข้ากับอิทานิ อิทานิกาละสตมีในกริสามิ ตุมหากังสัมปทานะในกัตวา วัตตะปฏิวัตตัง อวุตกรรมะในกัตวา กัตวาปุพพกาลกริยาในกริสามิ สัมปติง อวุตกรรมะในกริสามิ ถาวรัง วิกติกรรมะในกริสามิ อิริศัพท์สรุปะในจินตเนนะ จินตเนนะกรณะในอาคตา อาคตาวิกติกตาในอัมหิ อิริศัพท์อาการะในอาหะ